ต้อยต้อยต้อยไปช่วยแจก
อันนี้นะครับมาปล่อยปลาวันพระด้วยกันนะครับ
ไปช่วยอะไร เราควร
วันนี้มาดูกันว่า
ใช่
ปลาอะไรบ้าง
อ่ะเชิญค่ะจับด้วยกัน
มี ปลาช่อนปลาไหลนะครับ เมื่อกี้ส่องให้ดูแล้ว คราวนี้ก็จะมาภาพกว้างนะครับ เพราะว่า คนเยอะแต่ว่ามาอยู่ไกลๆดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับ ทางนี้มีให้อาหารปลาด้วย อ้าวเผลอแป๊บเดียว
เอาอาหารปลาเลย
ปล่อยปลาไปหมดแล้วนะครับค่ะ ใช่ นี่วันนี้ก็มีข้าราชการย้ายมาใหม่ด้วยนะครับน้องแพรนะครับ แล้วก็มีขมิ้นมีพี่จ๊ะแล้วก็พี่นาง มาปล่อยปลากัน ให้ดูเด็กๆให้อาหารปลา พอให้ปุ๊บแล้วปลาเพียบเลย
เมื่อมันเป็นเรื่องของความรักแต่ว่าถ้าแชร์เนี่ยแชร์ได้แต่ว่า ไม่ควรจะไปคอมเมนต์ ระวังเรื่อง
สินี่โอ้ อุ้ย โอ้เนี่ยปลาเยอะเลยไหมเนี่ย น้องต้นข้าว กับ โตโน่นะครับกำลังให้อาหารปลาอยู่ โอ้ยเยอะแยะไปหมดแพรตอนนี้ให้ <laughs> โอ้โห เยอะไปไหนเนี่ย อ้าว วันนี้ก็ก่อนที่ฝนจะลงนะครับภาพกว้างๆดีกว่า
ถ้ามันเป็นเฉพาะตัว คนเป็น
อืม
ระวังลงนะลูกระวังด้วยนะพื้นไม้นะลูก พื้นไม้
อ้าววันนี้ก็ปล่อยปลาเสร็จแล้วนะครับ เจอกันใหม่พระหน้านะครับ